ปีใหม่เนาะหมอก็มีแผนจะพาแม่ไปเที่ยวเนาะไปไกลสุดนี้หน้าคลินิกนี่
ปีใหม่ปีนี้ก็ให้กับเฮือนกับซาน แล้วก็อย่าสุกลับไปหาแฟนเก่า ฝากไว้ให้คิด
เอ้าคือไปนั่งทางหน้านางก็บอกว่าเอ้าก็มากันสองคนบนนั่งทางหน้ามันไปนั่งใส่ สบายดีปีใหม่ลาว คลิปนี้น่าจะออกปีใหม่ลาวเนาะหรือว่าก่อน เนาะคือมื้อนี้หมอก็จะพาอาเซินมาสัมภาษณ์พนักงานแต่ละคนว่าเขาจะวางแผนกันจะไปเล่นสายปีใหม่เนาะจะไปกับสู้กับแฟนหรือไปหาพ่อหาแม่ และก็จะถามว่าความทรงจำเกี่ยวกับสงกรานต์ว่าปีใดที่น่าจดจำที่สุดเนาะของหมอก็มีอยู่แล้วล่ะเนาะแต่ว่าสิไปถามพนักงานแต่ละคนก่อนว่าเขาจะจำปีใด แต่หมอนี่น่าจะจำช่วงโควิดติบ่ <laughs> นอนกินนอนกินจนแบบว่า อื้อหือ แล้วก็จะมาอวยพรเนาะว่าให้ ลูกค้าหรือว่าบ่แม่นลูกค้าเฮาเนาะไปสัมภาษณ์เบิ่งเอาไผก่อนดีนี่เอายูริกซะเนาะสงกรานต์ปีนี้ไปเล่นไส
สิกลับบ้านกลับเสียงขวางไปหาแม่ สิพาลูกเขยไปต้อนอีแม่ อุ๊ย
เกือบคุบกันเนาะ
ปีใหม่ปีนี้หว่าบ่ฮู้ว่าสิไปไสเพราะว่าปีกายนี้อนิดพาไปเล่นไทย พาไปไสก็ไปพัทยา
พัทยา
แล้วก็กรุงเทพ
ข้อยก็ว่าสิไปนำเจ้าอยู่
แม่นแต่ว่าปีนี้อุบไว้ก่อนบ่ฮู้ว่าอนิดสิพาไปไส
ไปได้หวะ
มีเงินส่ำนี้อนิดว่าใช่ไปได้บ่
น่าจะอยู่นครหลวงนี่แหละ
บ่เมื่อหาพ่อหาแม่
บ่ได้เมือเพราะ
ผู้บ่าวสำคัญกว่า
เพราะว่าพ่อแม่ว่าไปปีกายปีก่อนใส่หนี้ยังบ่หมดเทื่อว่าซั่น ใส่หนี้ค่าเบียร์ยังบ่หมดเทื่อ
ก็เลยว่าปีนี้บ่ต้องมาบอก
คิดว่าอยากจะไปสมมาพ่อแม่ก่อนแล้วก็ ยังบ่มีแผนว่าจะไปลิ้นแต่คิดว่าน่าจะไปลิ้นทั่วนครหลวงนี่แหละเลาะตาม
ทางขนาดคนบ่มีแผนนี่เลาะทุกมื้อแน่นอนถ้าเบิ่งเด้อ
สงกรานต์ปีนี้คิดว่า น่าจะบ่ได้ไปใส่ เพราะว่าบ่มีเงินแน่หั้นนะ
เอาบ่มีเงินก็เลยบ่ได้ไปใส่
แม่
พ่อแม่ก็บ่ไปหาเลย
บ่อีหลีได้ปะตั้งแต่อันเฮาน่ะมาอยู่ในเมืองเสียเนาะ13 ปีแล้วไปหาเพิ่นแต่ปีเดียวที่ไปลิ้นปีใหม่
ไปหาพ่อแม่แต่ปีเหลือนั้น
ถูกปะ
สมบ่ตัวขึ้นตัวเกินเนาะ
หลักๆอะสิกลับบ้าน
กลับบ้านไปหาพ่อแม่ มีอันนั้นกลับไปนำบ่ บ่มี บ่มี
ที่จริงวางแผนไว้กับแฟน
ดราม่ามาละดราม่า
ว่าสิกลับนำกันนะ
ไผ่สิกลับนำกันผู้สาวบ่
ผู้สาวว่าสิไป
ตัวก็เว้าให้เมิด
แต่ก็เซากันก่อนนะ
แม่นบ่ที่จริงว่าวางแผนว่าสิพาผู้สาวไปยามพ่อแม่นบ่แต่ว่าเขาจะกลับบ้านแล้วเขาจะมีแฟนใหม่
แม่นอุตส่าห์ซื้องัวไปท่าอะไรได้อยู่บ้าน
แสดงว่าเขาบ่มีบุญได้กินงัวเนาะหรือว่าเขาบ่กินงัวก็เป็นไปได้นั่นแหละคิดเฮ็ดบาปคนงัวตัวบักใหญ่สิไปฆ่าปีใหม่เนาะหมอก็มีแผนจะพาแม่ไปเที่ยวเนาะไปไกลสุดนี้หน้าคลินิกนี่ หมอก็จะไปเที่ยวยุโรปเนาะแต่ว่าหมอจะกลับมาให้ทันแล้วสงกรานต์ที่แบบว่า พอดีมาเฮ็ดงานให้ลูกค้าฮู้เลยว่าหน้าพังทุกคนเพราะว่าหมอก็บ่รอดเนาะเล่นสงกรานต์นะบ่มีไผรอดแน่นอนเนาะแดดก็ฮ้อนแม่นบ่
แดดฮ้อน
จองไว้เบิ่งเซลล์เขาจะออกมาช่วงนี้โปรแบบว่าโอ้ยกันนั่นหวั่นไหว
ลดแบ 50%เลย หมอน่าจะไปช่วงวันที่ 12
แม่น 12
กลับวันที่ประมาณ 22
กลับมานี่แบบว่าสีดหน้าหมอก้อนหมู่เลยหมอก็น่าจะพังมา <laughs> สงกรานต์ปีใดที่ลิกจดจำที่บ่มีมื้อลืม
มีปีหนึงเนาะที่อันไปลิ้นอยู่บ้านนั่นแหละ แต่ว่าผู้บ่าวมาลิ้นนำแล้วเราก็หนีผู้บ่าวออกแล้วปะให้ผู้บ่าวลิ้นอยู่เฮือนเฮาแบบแม่ลิ้นนำครอบครัวเฮาแต่ว่าเฮาบ่อยากลิ้นนำแฟนสินะเฮาย้านคนอื่นรู้ว่าเฮามีแฟนเฮาก็เลยหนีไปบ้านอื่น <laughs> แล้วที่แฟนไว้หั่น
ปีที่ก่อนโควิดประมาณเนาะไปเล่นอยู่สีหอม ผู้บ่าวขี่รถจักรกายคันไหนได้จกมาทุกคน
เขาจกโต
โอ้ยจกเขาแล้วเนาะ <laughs> จดจำแฮงตอนนั้นกับหุ่นเพียๆเนาะจ้าจกบกใดก็ได้ แต่ว่าปีนี้นี่สิได้บ่บุกับบ่ฮู้มีผัวไปนำปีนี้ย่านบ่ได้
ระวังตาเขียวเด้อ <laughs> ปีใดที่น่าจดจำที่สุดที่แบบว่าอุ้ยบ่มีมื้อลืมแบบว่าม่วนแฮง
จดจำสงกรานต์ที่น่าจดจำที่สุดก็คือ
ที่บ่มีวันลืมแบบว่าม่วนแฮง
บ่มีวันลืม มันก็
ได้ผู้บ่าวได้ไปนอนนะผู้บ่าวเสียนะ
ยังบ่เคยมีจุดนั้นเทื่อยังบ่ฮอดจุดนั้นเทื่อแต่ที่แน่ๆกับน้องกับบ่ได้เล่นมาเกือบ4-5 ปีก็ยังบ่มีความตื่นเต้นกับสงกรานต์แล้วเพราะว่าเฮาไปเฮียนแล้วอยู่พุ่นมันมีแต่
จบม.7 ก็ไปต่ออยู่จีน
แม่นไปต่อจีนเลยแล้วก็มีแต่หมู่กระด้ามาได้10ปลายคนเล่นแบบตามภาษา คือเฮาเล่นในกลุ่มแล้วก็หนาวแน่แบบลงไปกินเบียร์นึงแล้วก็ขึ้นห้องซี้นะเพราะมันอากาศยังหนาว แต่ว่าล่าสุดก็จะน่าจะแม่นเล่นม่วนๆก็คือจะแม่นปีกายนี่แหละอยู่ฮ้านเฮาก็คือปีกายนี้ก็คือม่วนสุดๆเลยก็คือแบบที่จือแบบว่าแบบตั้งแต่เช้าเนาะเฮาเล่นเนาะ
แม่น
รันตั้งแต่8-9โมงเช้าจนฮอด10โมงแลงเลยจนแบบเป็นวอแล้วตื่นเช้ามาแล้วเออนิดพาขึ้นเครื่องไปต่อเลยคือแบบ
ไปขายตัวอยู่พัทยา
แมนแบบจื้อที่สุดเลยขึ้นเครื่องบนมือโบขี่ยนต์ละขี่รถไปต่อพัทยาอีก แล้วขี่เรือข้ามไปในเกาะอีกเออโอเคคือว่าเออนิดเอาเฮาสุดๆเลย
ขายตัวหมดคืน
แมน <laughs> ก็คือว่าแบบคือปีกายนี้แหละคือแบบม่วนสุดๆในแบบในฮอบที่แบบว่าหลายปีที่เฮาไว้เล่นมา ก็คือจื้อบ่ลืม
ไอ้น้อยเจ้าเคยมีความทรงจำเกี่ยวกับสงกรานต์บ่ที่แบบว่าจำแบบบ่มีลืม จะสู้บอกได้แต่ค่อยเคยเห็นภาพเจ้าอยู่นึ่งคือตั้งแต่มาอยู่เวียงเนาะเกือบว่าจะ20 ปีอะติเจ้านี้
10 กว่าปี
10 กว่าปีเนาะเห็นแต่เคยไปส่งพระแต่คนก็อยากรู้บ้างว่า
เก้าวัด 10วัด
ส่งพระเออวัดใดที่น่าจดจำที่สุด ปีไหนที่น่าจดจำที่สุด
น่าจะเป็นวัดแถวสี
หรือว่าตอนค่อยเป็นสาวบอที่เจ้าเล่น
เจ้าก็ไปนำเจ้าก็ไปนำค่อยอยู่
หรือว่าน่าจดจำที่สุดที่เจ้าบ่มีลืมนะค่อยว่าน่าจะเป็นตอนที่หมอเป็นสาวเนาะตอนนั้นเรียนอยู่ปีใดว่าปี2ปี3แหละหมอไปจับได้ว่าแฟนตัวเองพาผู้สาวไปลิ้นสงกรานต์แล้วไอ้น้อยก็อุ้มลูกแล่นนำ
ที่ว่าใคร
หมอกะ
รถหันหมา
แม่นหมอกะแล่นน้ำเขา ເລີຍນ້ອຍກໍອຸ້ມຟ້າໃສ ຕອນຟ້າໃສຍັງນ້ອຍເນາະ.
ຕອນ
ຂ້ອຍເລົ່າຫຼືເຈົ້າເລົ່າ? ເຈົ້າ ເລົ່າ
ຕອນ ເຈົ້າເປັນສາວນະ ຂ້ອຍບອກເລີຍວ່າ ປີໃດ
ຕອນ ນີ້ຂ້ອຍກໍຍັງເປັນສາວຢູ່.
ບໍ່
ຕອນນັ້ນໄວ ລຸ້ນ
ປີ ໃໝ່ທຸກປີ ບໍ່ວ່າຈະເປັນປີໃໝ່ ບໍ່ວ່າຈະເປັນປີອີ່ຫຍັງກໍຢ່າ ທີ່ແບບເຂົາມ່ວນ ແຕ່ຂ້ອຍກໍບໍ່ໄດ້ມ່ວນເລີຍ ແລ່ນນຳເຈົ້າ.
ແມ່ນ ຊ່ວງ
ຄັນຖ້າບໍ່ມີຂ້ອຍ ຂ້ອຍຄິດວ່າແມ່ນເຈົ້າຕາຍແລ້ວ <laughs> ຕາຍນຳຜູ້ບ່າວ.
ຊ່ວງນັ້ນໝໍເປັນແຮງເນາະ ຊ່ວງນັ້ນນະ.
ຕາຍນຳຜູ້ບ່າວ ແລ່ນນຳຜູ້ບ່າວ ໄຫ້ທັງໄຫ້ທັງຮ້ອງ ໂອ້ຍ
ໄຫ້ພຸ້ນນະ.
ເອີ ຍາມນີ້
ໂຫດກວ່າຈຸເຮົາອີກເນາະ.
ທຸບລົດພຸ້ນນະ.
ຄ້າຍໆຄືວ່າໂລກນີ້ບໍ່ມີເຂົາແລ້ວ ຊິຢູ່ບໍ່ໄດ້ ຊີ້ນະ.
ນີ້ ກໍຖືວ່າແລ້ວດີ ນ້ອງກະທຸບລົດ ເອື້ອຍກະທຸບປະຕູ ສິນສະເໝີກັນແລ້ວຊັ້ນນະເນາະ. ເອີ
ໜ້າຈະເປັນປີນັ້ນແຫຼະເນາະ ທີ່ເຈົ້າໜ້າຈະຈົດຈຳທີ່ສຸດເນາະ ແບບເມື່ອຍ.
ໜ້າຈະແມ່ນ ປີ 2014 2015 ປະມານນີ້ແຫຼະ ເພາະວ່ານ້ອງລົດລົ້ມປີນັ້ນ <laughs> ເປັນໜ້າຈົດຈຳທີ່ສຸດເລີຍມາຮອດດຽວນີ້ ແບບເກືອບບໍ່ລອດ ບໍ່ ເພາະວ່າເມົາແດ່ ແລ້ວກະອັນນີ້ກໍເປັນອຸທາຫອນໃຫ້ຫຼາຍຄົນໄວ້ເນາະວ່າເມົາບໍ່ຕ້ອງຂັບ ເພາະວ່າຄັນຂັບແລ້ວເຮັດໃຫ້ເຮົາປະໝາດ ແລ້ວກະລົດລົ້ມ ຄັນບາງເທື່ອເຮົາບໍ່ເສຍຊີວິດຊິກະແຂນຫັກຂາຫັກອີ່ຫຍັງກະມີ.
ປີໃດ? ເປັນອີ່ຫຍັງໜັກບໍ່ປີນັ້ນ?
ກະບໍ່ໄດ້ໜັກຫຼາຍ ມີແຕ່ແຖວແຂນນີ້ມັນ
ເຮົາຄືບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ບໍ່ໜັກຫຼາຍ ແຕ່ວ່າໂອເຄ.
ແຕ່ວ່າລົ້ມມື້ທຳອິດເລີຍ ແລ້ວກະມື້ທີສອງ ທີສາມ ທີສີ່ ແລ້ວກະບໍ່ໄດ້ຫຼິ້ນເລີຍ.
ເລື່ອນເຟສຢ່າງດຽວແມ່ນບໍ່? ເບິ່ງໝູ່ຫຼິ້ນ.
ເວລາຫຼິ້ນ ເວລາລົ້ມນະ ບໍ່ວ່າບໍ່ໜ້າເດ້ ເອົາເຖືອ.
ແມ່ນ ຕອນລົດລົ້ມນີ້ຢ້ານອັນດຽວຄືຢ້ານໜ້າເສຍໂສມ ກໍເລີຍ
ລົ້ມຈັ່ງໃດ?
ເອົາ ລົ້ມຈັ່ງໃດກໍຢ່າ ເອົາຫົວນີ້ຂຶ້ນກ່ອນ ໂຕນີ້ຊິເປັນຫຍັງກໍຢ່າ ມັນໜ້ານີ້ຫ້າມເປັນຫຍັງເດັດຂາດ.
ເອີ ອັນນີ້ຄືເປັນເຄັດລັບທີ່ດີເນາະ ທີ່ບອກເນາະ ເປັນຫຍັງກໍຢ່າ ເອົາມືພັກໄວ້ກ່ອນ.
ແຕ່ວ່າເມົາບໍ່ຂັບດີທີ່ສຸດ.
ຖາມວ່າມີເລື່ອງໜ້າຈົດຈຳບໍ່? ເພາະວ່າປີນີ້ເປັນປີທຳອິດເລີຍທີ່ວ່າໄດ້ອອກຈາກເຮືອນ ໄດ້ອອກຈາກເຮືອນແບບວ່າມາເຮັດວຽກ. ແມ່ນ ພໍ່ແມ່ປ່ອຍ ແຕ່ວ່າມີຢູ່ປີໜຶ່ງທີ່ວ່າເຄີຍລັກອອກໄປຫຼິ້ນນຳໝູ່ຢູ່ນ້ຳຊ່ວງ ແລ້ວຊິຈົມນ້ຳ ແລ້ວກະມີຜູ້ບ່າວມາຊ່ວຍ.
ຜາຍປອດບໍ່?
ບໍ່ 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 ແບບຊິ ຕອນນັ້ນຫັ້ນຊິຈົມນ້ຳ ແລ້ວຕົກກົງເບັງ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າຫັ້ນລອຍລົງໄປຊ່ວຍ. ມີຄັ້ງໜຶ່ງທີ່ວ່າຖືກຊ່ວຍຈາກການຈົມນ້ຳໂດຍຜູ້ບ່າວ.
ຊ່ວຍກັນແລ້ວ ແລ້ວກໍແຍກຍ້າຍ ຄືວ່າເປັນປີນັ້ນປີທີ່ໜ້າຈົດຈຳທີ່ສຸດ.
ແມ່ນ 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 ແລ້ວກະຫຼິ້ນ.
ຕົ້ນຝາກເລີຍເດີວ່າໃຜເປັນຄົນທີ່ຊ່ວຍຜາຍຈຸບເມົາທຸກເມົາ ຕົ້ນຕິດຕໍ່ມາໄດ້ເນາະ ຕົ້ນບໍ່ມີມື້ລືມ ຕົ້ນວ່ານີ້ເພິ່ນກຽມເງິນໄວ້ຢູ່ ຕິດຕໍ່ມາໃຜເປັນຄົນນັ້ນເນາະ.
ປີ 2015 14 ນີ້ແຫຼະ ທີ່ໄປຫຼິ້ນນຳແມ່ຫັ້ນ.
ບອກແລ້ວວ່າຕ້ອງເປັນປີນີ້ແນ່ນອນ.
ແມ່ນແລ້ວ ໄປແຕ່ 11 ໂມງຕອນສວຍ ຈົນຮອດ 1 ໂມງກາງຄືນ ແລ້ວຈຶ່ງຮອດເຮືອນ. ປີນັ້ນເຕັ້ນຈົນວ່າໜ້າຈະແມ່ນເປັນອັນເດັກນ້ອຍຂຶ້ນໃໝ່ແດ່ຊີ້ນະ ເຕັ້ນແລ້ວບໍ່ຮູ້ເມື່ອຍຈັກເທື່ອ ເບຍກິນໃສ່ກໍງັດເອົາ ງັດເອົາ ງັດເອົາ ມື້ນັ້ນ ປ້າໂທ້ ຄັກ.
ປີທີ່ໜ້າຈົດຈຳທີ່ສຸດກໍຄືຊ່ວງຫຼັງໆ ເປັນປະມານ 3 ປີ ເພາະວ່າ 3 ປີຫັ້ນແບບໄດ້ຫຼິ້ນແບບນຳໝູ່ ຊ່ວງຮຽນ ມ.7 ເດ້ ໄດ້ຫຼິ້ນນຳໝູ່ແບບຫຼາຍຄົນ.
ຜູ້ບ່າວນຳແມ່ນບໍ່?
ນີ້ບໍ່ມີ.
ສົມມຸດວ່າແຟນບໍ່ເບິ່ງເທື່ອຢູ່ດຽວນີ້
ໂອ້ ກໍຄິດຮອດຜູ້ບ່າວຢູ່ເດືອນ 3 ປີທີ່ແລ້ວ ມັນກັບມາສາວໃໝ່ໆ
ເປັນສົງການທີ່ແບບວ່າໄທເຮືອນໝໍແທບຈະບໍ່ມີຄວາມສຸກເລີຍເນາະ ແລ້ວກໍແບບວ່າບໍ່ມີໃຜຢາກຫຼິ້ນສົງການເລີຍ ເພາະວ່າເອື້ອຍໝໍເນາະ ອີກຄົນໜຶ່ງເປັນນ້ອງໄອ້ນ້ອຍ ລາວເສຍມື້ສົງການພໍດີ ປີ 2000 ເນາະ ເພາະວ່າລາວເສຍ ກໍເລີຍແບບວ່າບໍ່ມີໃຜຈະຫຼິ້ນສົງການເລີຍ ແລ້ວໝໍກໍຈະບໍ່ຫຼິ້ນສົງການເລີຍ ແບບວ່າຮອດຍາມສົງການເທົ່າໃດແລ້ວແບບແມ່ເນາະ ລາວຈະໄຫ້ ເຫັນແຕ່ແມ່ກັບພໍ່ນັ້ນແຫຼະ ມີຄວາມທຸກ ແບບວ່າທຸກໃຈແຮງ ແລ້ວກໍເລີຍແບບວ່າໝໍກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ປະທັບໃຈອີ່ຫຍັງກັບສົງການ ແລ້ວກໍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຢາກຈະຫຼິ້ນສົງການ ຈົນຜ່ານມາເນາະ ຈົນຕົວເອງເປັນສາວ ບັດນີ້ເລີ່ມເປັນສາວແລ້ວເດ້ ແມ່ນ ເສັງຕິດໝໍເນາະ ແລ້ວກໍເລີຍມາຮຽນຢູ່ວຽງ ໃນເມືອງ ເຂົ້າໃນເມືອງແລ້ວ ສາວເໜືອນະເຈົ້າເນາະ.
ເລີ່ມຮູ້ຈັກຄຳວ່າ
ແມ່ນ ສາວເໜືອເນາະ ມາແຕ່ເໜືອກໍເລີ່ມມາຢູ່ວຽງຈັນ ເອົາ ເລີ່ມເຂົ້າວົງການແລ້ວ ບັດນີ້ເຂົ້າມາປຶບມີແຟນນະຈ້າ <laughs> ມີຕັ້ງແຕ່ຢູ່ຊຽງຂວາງເນາະ ມາປຶບມີແຟນເລີຍ. ແລ້ວຊ່ວງນັ້ນໝໍກະເປັນນັກກິລາ ວິ່ງນຳຜູ້ຊາຍ.
ເລີ່ມຮູ້ຈັກຄຳວ່າຜູ້ຊາຍ.
ແມ່ນ ແລ່ນນຳຜູ້ຊາຍແບບບໍ່ມີຕຸ້ຍໝໍຕອນນັ້ນນະເນາະ ໂຄດຈ່ອຍເລີຍ ເພາະວ່າແລ່ນນຳຜູ້ຊາຍ ມາແບບວ່າໄປຫຼິ້ນສົງການມ່ວນແຮງ ຮູ້ເລີຍວ່າ ໂອ້ຍ ສົງການມັນເປັນຈັ່ງຊີ້ເນາະ ຫຼິ້ນຢູ່ແຖວສີຫອມນີ້ນະ.
ສີຫອມ.
ມ່ວນແບບວ່າ ໂອ້ຍ ມັນເປັນຈັ່ງຊີ້ນີ້ເອງເນາະ ຫຼິ້ນສົງການ. ຮູ້ບໍ່ວ່າຜູ້ບ່າວເນາະ ມື້ວັນຫຼິ້ນສົງການເນາະ ມື້ທຳອິດພາເຮົາໄປຫຼິ້ນ ເຮົາກໍຄິດວ່າ ໂອ້ຍ ຄົບກັນມາເນາະ ເກືອບຈະເປັນປີລະ ກໍເປັນແຟນອີ່ຫຍັງກັນ ມື້ທີສອງກໍຕ້ອງພາເຮົາໄປຫຼິ້ນອີກແມ່ນບໍ່? ບໍ່ ເພິ່ນວ່າຊິພາພໍ່ແມ່ໄປຫຼິ້ນ ກໍໂອເຄ ພາພໍ່ແມ່ໄປຫຼິ້ນ <laughs> ເພາະວ່າມື້ທີໜຶ່ງພາເຮົາໄປແລ້ວເນາະ ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ມື້ທີສາມ ມື້ທີສອງພາພໍ່ແມ່ໄປຫຼິ້ນແລ້ວ ມື້ທີສາມກໍຕ້ອງພາເຮົາໄປຫຼິ້ນອີກເນາະ ໄປສົງການ ພາອີ່ຫຍັງ ມື້ທີສາມກໍບໍ່ ເພິ່ນບອກວ່າຊິພາພໍ່ແມ່ໄປອີກ ເຮີ ພໍ່ແມ່ຫຍັງວ່າຊິໄປຫຼິ້ນທຸກມື້ແທ້ ກໍເລີຍແບບວ່າ ໄອ້ນ້ອຍນີ້ນະ ໂທຫາໄອ້ນ້ອຍ ໄອ້ນ້ອຍໄປນຳແດ່ວະ ນຳໄປກໍເຫັນເນາະ.
ເຫັນວ່າມີພໍ່ແມ່ຢູ່ຫັ້ນ.
ຜູ້ສາວ ແລ້ວຄວາມວ່າເກັ່ງສະໄໝນັ້ນນະເນາະ ຍັງຄິດຢູ່ໄດ໋ ຍ້ອນກັບຄິດໄປຕອນນັ້ນເນາະວ່າ ເຮີ້ຍ ກູກໍເປັນແຮງຂະໜາດນີ້ວະ ຮູ້ບໍ່ ໄປນຳທຸກຈອກທຸກແຈ ບັດຊິເຫັນມັນນະ ເຫັນຢູ່ໄຟແດງປານໜັງເລີຍ ແບບວ່າເຫັນນະ ຍ່າງລົງໄປ ໄປກະຊາກລົດເລີຍ ໄຂແມ່ ໄຂແມ່ ຄົນຫຼຽວເບິ່ງເຕັມ ອຸ້ຍ ເວົ້າມາແລ້ວເຂົາເຈົ້າໜ້າຈະມາຄິດແລ້ວວ່າໝໍຊິມາຢູ່ຈຸດນີ້ ແບບໄຂມາເຊັ່ນ ໄຂ ລາວກໍໄຂ ອັນນີ້ກໍເຂົ້າໄປນັ່ງ ກໍຖາມເດ້ ອັນນີ້ແມ່ນໃຜ? ນາງກໍຖາມ ນາງກໍບອກວ່າແຟນໝູ່ ອັນນີ້ກໍວ່າແຟນໝູ່ຫຍັງ ມັນຄືໄປນັ່ງທາງໜ້າ <laughs> จื้อฮอดมื้อนี้ได้ว่าผู้หญิงผู้นั้นน่ะนุ่งเสื้อสีขาวความว่าจื้อบ่ลืมนะและไฟแดงตัวนั้นก็บ่มีมื้อลืมอีกเอ้าคือไปนั่งทางหน้านางก็บอ กว่าเอ้าก็มากันสองคนบ่นั่งทางหน้ามันไปนั่งใส่ <laughs> โทรบอกไอ้น้อยมาเอาน้องเจ้าแน่เอาไปเดี๋ยวสิไปส่งอันแฟนหมู่อันนี้บอกว่าบ่ได้กูสิไปนำ <laughs> ไปว่าแฟนหมู่มึงอยู่ไสกูสิไปส่งนำ <laughs> กันนำไปฮอดเฮือนไปอีหยังบัดสุดท้ายเขาเจ้าก็เป็นผู้สาวกันเขาเจ้าก็เป็นแฟนกันแหละ
แฟนกัน
เออเขาเจ้านอกใจอันนี้ก็ให้ฟูมฟายให้จนผู้ชายถามว่าพ่อมึงตายวะโอ้โหจนแบบว่าเออไอ้น้อยว่านะเขาเว้านักขนาดนี้นะมึงควรคิดได้แล้วแหละถามว่าคิดได้บ่ยังสู้ต่อ
ยังสู้ต่อ
<laughs> ยังสู้ต่อบ่ยอมแพ้นะจ๊ะยังแบบว่ายังนำต่ออีกแล้ววันสุดท้ายมาเนาะโทรไปผู้หญิงก็สารภาพเมื่อว่าเขาเจ้ารักคบกันมาโดนแล้ว เป็นความทรงจำที่แบบว่ามันฝังใจนะมันบ่มีมื้อลืมแล้วก็เฮามาฮอดจุดนี้ได้เฮาก็ยังแบบว่าเฮ้ยความฮักเฮาก็ไส้ย่อยเนาะผ่านมาปีใหม่บ่เคยลืม
เรื่องราว กลางไฟแดง
กายไฟแดงตอนนั้นเท่าใดแบบ เออเขาน่าจะบ่จื้อค่อยแล้วแหละตอนนี้นะค่อยกับหน้าเปลี่ยนไปหลาย <laughs> สงกรานต์ปีใดที่น่าจดจำที่สุดที่ตัวบ่มีมื้อลืม
2 ปีหลัง
อ่ะจดจำจังไหนจดจำจังไหนม่วนแฮงขนาดนั้นเลยว่ะ
แม่นพาผู้สาวลัดเข้าป่า
<laughs>
รถล้มอ่ะรถล้มลืมทางโค้งแล้วลืมโค้ง
พาผู้สาวลัดเข้าป่าแล้วรถล้มทั้งสองรถล้มหรือตัวพาผู้สาวไปอย่างจู้จีกันในป่า
ไปส่งกับเจ้าเด
เออ
และลืมโค้งนะทางมันโค้งแล้วลืมโค้ง ไปซื้อเลย
แล้วล้มทั้งสอง
คันความทรงจำนี่ มันจะเป็นหลังปีใหม่ตอนปี 2018 ไปแทกทางมา ไปแทกทางแล้วเจ็บหนักเลยช่วงนั้นนะแบบเจ็บหนักจนแบบว่าอยู่ห้องหมอเป็น2 ปีเลยเสือสิแบบว่าดีขึ้น
เว้าแบบเป็นอุทาหรณ์เนาะเพราะว่ามีหลายคนละได้มีอันนี้คือการเคยแบบอุบัติเหตุเมาแล้วก็ขับรถสินะเป็นอุทาหรณ์ไว้ตอนนี้วันนี้เราอยากถามต้าว่าปีใหม่ที่แบบที่ลิ้นมาตั้งแต่เกิดจนใหญ่ฮอดเดี๋ยวนี้แหละมีแบบตัวใดเป็นความทรงจำที่ดีบ่หรือว่าเป็นความทรงจำที่แบบว่าจื้อมาจนฮอดทุกมื้อนี้บ่อยากให้เล่าให้ทุกคนได้ฟัง
บ่มี
อ้าว ไป
บ่มี <laughs> เดี๋ยว <laughs> ความทรงจำที่แบบว่าลิ้นสงกรานต์ปีใดที่แบบมีความสุขที่สุดเนาะคือปีกาย
แบบมัน Amazing
แม่นคือปีกาย เพราะว่าได้ลิ้นกับหมู่ได้ลิ้นแบบกับหมู่ที่แบบหมู่สนิททุกคนแล้วก็ได้ลิ้นกับหมู่ที่ตัวเองฮักเนาะ
อวยพรสงกรานต์นี้
สงกรานต์นี้เนาะก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยเนาะอะไรก็อย่าลืมไปสุมมาพ่อแม่เด้ออย่าสิไปลิ้นกับผู้บ่าวหลายไปหาพ่อหาแม่เด้
ปีใหม่นี้ก็ขออวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเนาะสิไปเล่นทางไหนก็เบิ้งรถเบิ้งรางบ่ต้องขี่รถเลาะแล้วก็เมื่อหาพ่อหาแม่แน่อย่าไปหาผู้ชายหลาย บอกพนักงานหมอนิด
ບອກຕົວເອງຕິບໍ?
ແລ້ວກໍສຸດທ້າຍນີ້ປີໃໝ່ເນາະ ຜູ້ໃດໄປໃສກະຝາກໃຫ້ເບິ່ງເນາະຄວາມປອດໄພ ຂີ່ລົດຂີ່ລາງ ຫຼືວ່າຫຼິ້ນການດື່ມການກິນກໍໃຫ້ລະມັດລະວັງກັນຂຶ້ນ ເພາະວ່າຊຸມື້ນີ້ຄົນເຮົາເນາະຂັບລົດກະມັນກະປະໝາດຫຼາຍ ຄົນເຮົາແບບບາງຄົນກໍຄິດວ່າບໍ່ມີຫຍັງເກີດຂຶ້ນ ແຕ່ວ່າອຸບັດຕິເຫດເນາະມັນກໍເກີດໄດ້ຕະຫຼອດເວລາ ເຮົາກໍບໍ່ຄິດວ່າມັນຊິມາຕອນໃດ ແຕ່ກະປີໃໝ່ປີນີ້ກໍໃຫ້ກັບເຮືອນກັບຊານ ແລ້ວກໍຢ່າສູ່ກັບໄປຫາແຟນເກົ່າ ຝາກໄວ້ໃຫ້ຄິດ.
ປີໃໝ່ປີນີ້ເວົ້າຄຳເກົ່າຄຳເດີມກໍຄືຂັບຂີ່ໃຫ້ປອດໄພ ຄັນຖ້າໄປໃສຄິດບໍ່ອອກມາແວ່ເຮົາຢູ່ນີ້ ດຽວຫຼິ້ນມ່ວນແລ້ວ ດຽວຊິພາຂຶ້ນໄປສີດໜ້າໃສ <laughs> ສີດໃຫ້ຟຣີ ມາແວ່ໄດ້ເລີຍ ຢູ່ຕໍ່ໜ້າຄລີນິກນີ້ແຫຼະ ບໍ່ໄດ້ໄປໃສດອກ.
ປີໃໝ່ນີ້ກໍຂໍໃຫ້ລູກຄ້າທຸກຄົນ ແລະກໍພະນັກງານທຸກຄົນ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ມີໂຊກ ມີໄຊ ມີລາບ ແລ້ວກໍລ່ຳລວຍ ແລ້ວກໍເຂົ້າມາຫາ Dr.Nith ຫຼາຍໆເດີ ລູກຄ້າ VIP.
ລວຍໆເຮງ
ໆ ລວຍໆເຮງໆ.
ປີໃໝ່ເນາະ ຢາກຈະຂໍອວຍພອນທຸກຄົນ ສຳລັບທີ່ເປັນລູກຄ້າ ແລະກະບໍ່ແມ່ນລູກຄ້າ ແລະກະພະນັກງານທຸກຄົນເນາະ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບ ຫາເງິນລ່ຳໆລວຍໆ ແລະກະປະສົບຜົນສຳເລັດໃນດ້ານການງານ.
ປີໃໝ່ຊິມາຮອດແລ້ວເນາະ ກໍຂໍໃຫ້ທຸກຄົນມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ລ່ຳລວຍ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບ ໝົດຈຸກູຈຸກຸນເນີ.
ປີໃໝ່ນີ້ເນາະ ກໍຂໍອວຍພອນໄຊໃຫ້ລູກຄ້າ ແລະກະທາງໝໍນິດ ແລະກະພະນັກງານໝໍນິດຢູ່ໃນຄລີນິກໝົດທຸກຄົນ ແລະກະຕະຫຼອດເຖິງລູກຄ້າທີ່ມາໃຊ້ບໍລິການ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນ.
ປີໃໝ່ໝໍກໍອວຍພອນເນາະ ໃຫ້ຕົວເອງ ໃຫ້ພະນັກງານ ແລະກະລູກຄ້າທຸກຄົນທີ່ບໍ່ແມ່ນລູກຄ້າໝໍ ກໍອວຍພອນໃຫ້ຄືກັນເນາະ ຂໍໃຫ້ມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ລ່ຳໆລວຍໆກັນທຸກຄົນເດີ ໄປໃສມາໃສກໍຂໍໃຫ້ເດີນທາງປອດໄພກັນທຸກຄົນ ເມົາບໍ່ຂັບເນາະ. ແມ່ນ ຖ້າເຮົາເມົາ ຫຼືວ່າກິນຫຼາຍອີ່ຫຼີ ເຮົາສາມາດນອນບ່ອນໃດໄດ້ ເຮົາກໍນອນບ່ອນຫັ້ນກ່ອນ ຫຼືວ່າໃຫ້ຊູ້ໃຫ້ແຟນໄປນຳຂັບໃຫ້ເນາະ.
ປີໃໝ່ນີ້ກໍອວຍພອນໃຫ້ລູກຄ້າ ແລ້ວກໍບໍ່ແມ່ນລູກຄ້າ ເປັນແຂກທີ່ເຂົ້າມາໃຊ້ໃນຄວາມງາມຂອງພວກເຮົາເນາະ ຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຄວາມເຈັບຢ່າໄດ້ ຄວາມໄຂ້ຢ່າມີ.
ກໍຢາກອວຍພອນໃຫ້ທຸກຄົນສຸຂະພາບແຂງແຮງຫຼັກໆເລີຍ ແລ້ວກະແມ່ນໃຜທີ່ເດີນທາງໄກ ຫຼືວ່າແບບໄປຕ່າງແຂວງບໍ່ ກໍຂໍໃຫ້ແບບວ່າເດີນທາງໂດຍສະຫວັດດີພາບ ເດີນທາງປອດໄພ
ເນາະ.
ກັບປີໃໝ່ລາວແລ້ວ ຂໍໃຫ້ທຸກຄົນມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ຊື້ໄດ້ຂາຍໝານເບິດທຸກຄົນ ເຮັງໆປັງໆເບິດທຸກຄົນເດີ. ສຳລັບລູກຄ້າເນາະ ຜູ້ໃດທີ່ຢາກງາມກໍເຂົ້າມາເນາະ ຈະໄດ້ສວຍໆປັງໆກ່ອນສົງການຈ້າ.
ຝາກຕິດຕາມຊ່ອງຢູທູບໝໍແດ່ເນາະ ຕິດຕາມຊີວິດໝໍ ກະລອງຕິດຕາມເບິ່ງເນາະ ໝໍຊິມີແຟນໜ້າຕາເປັນຈັ່ງໃດ <laughs> ຕິດຕາມຊີວິດໝໍແຫຼະ ແຕ່ວ່າຊ່ວງນີ້ກໍບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຕິດຕາມຊີວິດໝໍປານໃດເນາະ ຄືໝໍບາງຄັ້ງກໍມີໂລກສ່ວນໂຕສູງ ບາງຄັ້ງກໍແບບບໍ່ມີໂລກສ່ວນໂຕເລີຍເນາະ ໂອເພັນ ແບບຢາກໃຫ້ ແຕ່ບາງຄັ້ງອາລົມກໍປ່ຽນ ແບບບໍ່ຢາກລົງຫຍັງເລີຍ ບໍ່ຢາກໃຫ້ໃຜມາຫຍຸ້ງນຳເນາະ ອາດຈະເປັນໄວທອງໝໍບໍ່ວ່າ ອັນນີ້ກໍຍັງຄິດຢູ່.
ເປັນນຳມີລູກຄ້າຫຼາຍແດ່ ບໍ່ມີເວລາມາອັດຄລິບ.
ທາງເຮັດຊ່ອງກໍເລີ່ມງົງໆເລີຍເນາະ ວ່າຂ້ອຍຊິເຮັດຊ່ອງຈັ່ງໃດໃຫ້ໝໍນິດນີ້ ບາງຄັ້ງກໍບໍ່ເປີດອີ່ຫຍັງເລີຍ ແບບບໍ່ຢາກເຮັດ ບໍ່ຢາກອີ່ຫຍັງ ແຕ່ວ່າຝາກຕິດຕາມໄວ້ເນາະ ຄືບາງຄັ້ງໝໍເປີດກໍແບບໃຫ້ຮູ້ທຸກເລື່ອງທຸກລາວອີ່ຫຼີ.
ฝากติดตามช่องแດ່เด้อ.